สวัสดีค่ะ yui in Korea นะคะ วันนี้ยุ้ยจะมาพาทุกคนทำแซลมอนดองซีอิ๊วและกุ้งดองซีอิ๊วค่ะ เป็นสูตรทำง่ายๆ ฉบับเร่งด่วนเลยนะคะ แป๊บเดียวก็ทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเครื่องปรุงและส่วนประกอบมีอะไรบ้าง นี่นะคะปลาแซลมอนที่เราซื้อมานะคะ1ชิ้นค่ะ ยุ้ยก็จะมาเอาหนังออกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเอาหนังออกนะคะ นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นค่ะ เป็นชิ้นไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าจะได้ทานง่ายๆค่ะ ยุ้ยแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นชิ้นที่พอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องหนา ไม่ต้องหนาหรือบางเกินไปนะคะ เตรียมภาชนะไว้ใส่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็วางเรียงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ เอาแซลมอนของเราวางเลยค่ะ วางเรียง นะคะ วางเรียงไป เดี๋ยวเราจะมาแกะกุ้งกันนะคะ นี่นะคะ กุ้งล้างทำความสะอาดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ตัดหัวค่ะ นะคะเราก็ปอกเปลือกค่ะ ยุ้ยแกะหมดเลยนะคะ ยุ้ยไม่เอาหางไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาเอาขี้มันออกค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เอาขี้กุ้งออกนะคะ แกะไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดค่ะ นี่นะคะ กุ้งที่เราแกะเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานำไปล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็เรียงเลยนะคะ เรียงตามความชอบของเราเลย นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสกันนะคะ นี่นะคะ น้ำซอสที่ยุ้ยจะทำเนี่ยเป็นฉบับเร่งด่วนนะคะ ไม่ต้องต้มค่ะทำแล้วก็ดองได้เลย แล้วก็2 ชั่วโมงทานได้เลยค่ะ คันจังนะคะ 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 3 4 5คันจัง 15 ช้อนนะคะ อันนี้คือเป็นไวน์นะคะ เป็นไวน์ปรุงอาหารค่ะ เป็นเขาเรียกว่า cooking wine อะค่ะ ของเกาหลี ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะนุ้ยใส่เป็น1ช้อนนะคะ อันนี้น้ำเชื่อมข้าวโพดนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลนะคะ 1 2 3 6 7 8 9น้ำเชื่อม14ช้อนนะคะ อันนี้คือน้ำต้มสุกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ช้อนค่ะ คนนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ พอเราคนเรียบร้อยดีแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่ค่ะ ก็จะมาเทใส่นะคะ พอดีเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมา หั่นกระเทียมใส่นะคะ ซอยเป็นแผ่นๆนะคะ ก็เอาพอดีพอดีค่ะ ไม่ต้องบางมากนะคะ นี่นะคะ แล้วก็โรยไปเลยค่ะ ตามชอบใจเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ โรยไปเลยค่ะ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้คือแซลมอนดองนะคะ อันนี้คือกุ้งดองนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ2 ชั่วโมงก็ทานได้แล้วค่ะ ไม่ต้องข้ามคืนก็ทานได้แล้วนะคะ สูตรนี้ เข้มข้นค่ะ นี่นะคะก็คือแซลมอนดองแล้วก็กุ้งดองที่ยุ้ยทำไว้นะคะ พร้อมทั้งขิงดองทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินด้วยกันนะคะโอป้าอยู่บ้านพอดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ 응?
นี่นะคะแซลมอนดองที่เราดองไว้เนี่ยนะคะ ดองยุ้ยดองแบบนี้ทานได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอข้ามวันหลายวัน หรืออันนี้ยุ้ยมากินวันรุ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าโอป้ามาดึกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือกุ้งดองนะคะ
กุ้ง
กุ้งดองซีอิ๊ว แล้วก็คือขิงดองที่เราดองไว้นะคะ อันนี้คือปลาหมึก
오징 어
ก็คือ ออจิเหงาะ
오 징어 오징어 젓갈, 오징어 젓갈.
คลุกซอสนะคะ ออจิเหงาะสักกัน
응.
นะคะ เป็นปลาหมึกคลุกซอสค่ะ ปลาหมึกสดนะคะ แล้วคลุกซอส อันนี้ผักดองนะคะ ผักดอง3รสค่ะ อันนี้กิมจินะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สาหร่ายปรุงรสนะคะ สาหร่ายย่างน้ำมันงาค่ะ เดี๋ยวไว้กินกับ แซลมอนดองนะคะ สาหร่ายนะคะ เดี๋ยวเราไว้ห่อกับแซลมอนค่ะ
어, 이
No touch no touch
게
Be careful นะ
아,
โอเคนะคะ เต็มโต๊ะเลยค่ะ แค่นี้ก็เต็มโต๊ะแล้วค่ะ เครื่องเคียงเราเยอะมากเลย
나 요이, 네, กุ้ง
กุ้งดอง
กุ้งดอง กุ้งดองอร่อย กาลิ
ซอส นี่ นี่นะคะ แซลมอนดองค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมไปด้วยนะคะ ใส่พริกไปด้วยค่ะ ก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะ แซ่บมากค่ะ
음.
อันนี้จะกินกุ้งดองนะคะ นี่ค่ะ กระเทียม พริกนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
음.
นี่ค่ะ
แซลมอน แซลมอนที่อร่อย 뭐는 소스 요이
ซอส
소스 소스.
กุ้งเนื้อเด้งมากเลยค่ะ
This 소스. Together.
ชิงเจ้า
Ginger 김치. Korea 김 together.
อันนี้ขิงที่ดองไว้นะคะ อร่อยค่ะ
อร่อย
มาชิตา
อร่อย
อันนี้คือ โอจิโงะก็คือปลาหมึกคลุกซอสนะคะ อันนี้ยุ้ยซื้อมาค่ะ
Onion sauce.
อร่อยมากค่ะ ตอนแรกยุ้ยกินไม่เป็นหรอกนะคะ ลองกินอร่อยดีค่ะ เพราะว่าเป็นปลาหมึกดิบนะคะ
Rice and 김, 콩, garlic, ginger on top and sauce. Thailand sauce. Thailand sauce. อร่อย 자, 아.
มาชิตา
Come on. 자, 누이. Come on. Rice and salmon. Sauce. Ginger. Ginger. Together. Baking. 스트레칭. 국 맛있다.
มาชิตาโอป้าติดใจกุ้งดองค่ะ ธรรมดาโอป้าไม่กินนะคะ กุ้งดิบ แต่พอยุ้ยทำแบบกุ้งเนี่ยค่ะ กุ้งดองซีอิ๊วเนี่ยโอป้ากินนะคะ เจ็ดใจเลยค่ะ อันนี้น้ำผลไม้สกัดนะคะ
자, 건배.
Cheers.
Cheers.
<laughs> นี่หน่อย better double double back side better.
자, 뭐 이제.
นี่ที่เช็ดไหมโพโด Orange everything.
뭐 꿍, 여기. 아이 꿍 먼저. 이거. 자.
กุ้งโอเคนะ กุ้ง 맛있다 ใช่ป่ะ ใช่ไหม
อืม
소스 스푼이요. Small size very good. Good. 자, อร่อย
เมื่อก่อนเนี่ยนะคะยุ้ยจะไม่กินของดิบเท่าไหร่นะคะแซลมอนดิบก็ไม่กินอะไรก็ไม่ค่อยกินค่ะกินโอเคกินกุ้งดิบกินปูดองกินกุ้งดองกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลากิน แต่ว่าพอมาอยู่เกาหลีโอป้ากินปลาดิบก็ให้ลองเมื่อก่อนก็ลองหลายเที่ยวก็ไม่ชอบนะคะแต่พอมาหลังๆไปลองแบบปลาที่อร่อยอร่อยติดใจค่ะ ก็เลยกินปลาดิบได้นะคะ ที่จริงแล้วปลาดิบเกาหลีอร่อยมากเลยนะคะไม่คาวเลยค่ะ เมื่อก่อนปลาหมึกเนี่ยค่ะปลาหมึกดองเนี่ยนะคะปลาหมึกดองคลุกซอสเนี่ยยุ้ยก็ไม่กินนะคะ ยุ้ยก็กลัวมันคาวแต่พอได้ลองแล้วอร่อยค่ะไม่คาวค่ะ ป้าชอบอ่ะแซลมอน
แซลมอน แซลมอน น่ะ small small size very good. กิน Size. 这什么sauce 就是。อร่อย
อร่อย อร่อยนะ พูดเป็นอยู่คำเดียวค่ะ อร่อยนะ กุ้งมันตัวใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าได้ตัวเล็กกว่านี้อีกนิดนึงก็จะดีค่ะ กระเทียมค่ะ พริกค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อร่อยมากค่ะ
Salmon. ได้ Salmon.
ชิตา
อร่อย
นี่นะคะ แซลมอนค่ะ วางบนข้าวนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ ตามด้วยซอสซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่นะคะ เนื้อนุ่มมากค่ะ นุ่มเด้งนะคะ แก้มขิงดองค่ะ
Small. What you mean eat
โอจิโงะ
Right.
คลุกซอส ซอสเผ็ดอะค่ะ
What small. Rice. กุ้ง
กุ้ง
Small size กุ้ง
ginger
진짜. Thai sauce. Thai sauce.
มาชิตา
Thai sauce อร่อย
ปลาหมึกดิบคลุกซอสเนี่ยนะคะ อารมณ์กินเหมือนใครเคยกินหอยแครงหอยแครงหวานดองหวานๆไหมคะ อารมณ์เดียวกันเลยค่ะ อร่อยค่ะ ออกหวานๆเค็มๆนะคะ แล้วก็เนื้อก็หนึบๆค่ะ
แซลมอน ผมใช่
ยุ้ยเริ่มอิ่มแล้วค่ะ
Thailand sauce อร่อย อืม อร่อยเนาะ
<laughs> กินไม่หมดนะคะ เยอะค่ะ ไว้กินพรุ่งนี้ได้นะคะ ที่ยุ้ยดองเนี่ยนะคะ ยุ้ยไม่ได้ต้มนะคะ ยุ้ยดองแบบสดค่ะ ซึ่งก็คืออยู่ได้นะคะ 2-3 วันค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เสียค่ะ คือที่เขาต้มอะค่ะ ที่เขาต้มเพราะว่าเขาทำขายเงี้ยนะคะ เขาต้องไว้หลายๆวันนะคะ บางที มันเลยต้องต้มนะคะ แต่ยุ้ยทำแบบสด ไม่ต้องต้มเลยค่ะ ทำแบบรวดเร็วค่ะ แล้วก็เข้มข้นฝ่านะคะ มันก็จะซึมเข้าเนื้อเร็ว คือ2ชั่วโมงก็ทานได้เลยนะคะ แต่อันนี้ยุ้ยไม่ได้2ชั่วโมงนะคะ พอดีว่าโอป้ากลับมาดึก ก็เลยได้กินอีกวันหนึ่งก็คือวันรุ่งขึ้นค่ะ ประมาณ1วันค่ะ แค่คืนเดียวค่ะ อิ่มแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.